ขอเชิญประชาชนชาวไทยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวันประวัติศาสตร์เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถในกิจกรรมปั่นจักรยาน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ สิบหก สิงหาคมนี้เวลาบ่ายสามโมงเป็นต้นไป
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจักรยานนำขบวน ประชาชนที่เข้าเฝ้ารับเสด็จตลอดเส้นทาง สามารถลงทะเบียนเพื่อรับเข็มพระราชทานจำนวน หนึ่งแสน อันได้ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ ห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไบค์ฟอร์มัม สองศูนย์หนึ่งห้า ดอท คอม และสำนักงานเขต ห้าสิบ เขต ในกรุงเทพมหานคร รับเข็มพระราชทานได้ที่สำนักงานเขตทุกเขตในกรุงเทพในวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพร้อมใจกันสวมเสื้อสีฟ้า รับเสด็จตลอดเส้นทาง โดยเส้นทางการปั่นจักรยานในกรุงเทพมหานคร เริ่มจากพระลานพระราชวังดุสิต ผ่านถนนศรีอยุธยา สนามกีฬากองทัพบก ถนนวิภาวดีรังสิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ขากลับออกจากกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ย้อนกลับเส้นทางเดิม จนถึงพระลานพระราชวังดุสิต รวมระยะทางทั้งสิ้น สี่สิบสาม กิโลเมตร มาร่วมกันสร้างวันประวัติศาสตร์ แสดงพลังรักสามัคคีต่อแม่ พร้อมกันทั้งแผ่นดิน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่